ไม่เสียตังค์หนูเด็กไม่เสียตังค์
ต้นหันมา จะไปอยู่ตรงตรงตรงต้นไหนดี
นู่นเลย ตรงนี้มันมีน้ำ
กระโดดดิ กระโดดให้เห็นคนหน่อย สูงสูง <laughs> มาทางด้านนี้บ้างลูก สีเข้มๆเนี่ยสวย เนี่ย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 เข้าไปยืนอยู่ในกลุ่มสีม่วงเนี่ย เพราะโตนใส่เสื้อเหลืองไง
เออไม่เอาเออ
มันก็จะเด่นเข้าไปลึกๆ เข้าไปลึกๆ โอเค เย่
อืม
สวยแล้ว โอเค
โอ้ยเดี๋ยวมันน่ะ โน่นพ่อเรียกอะ
โอ้ สวยอ่ะ
ไปไปไปพ่อเรียกไปไปไปพ่อเรียกนั่นเออ
สวยเลยสวยเลย ยกมือหน่อย ยกมือให้เห็นหน่อย โอเค ตนไปดูสตรอเบอรี่กัน
น้องน้องเหยียบน้อง
มี
ดูให้หมดแถวเลยปะ
มีลูกไหม
มีครับ
ไหนลองดูสิ
ดูให้หมดแถวเลยปะ
เออ
ดูจากแถวนี้ก่อน
ถ้าถ้าเจอลูกเก็บได้ไหม
หนูก็ไม่รู้อะ เนี่ยลูกเล็กๆตรงไหนนะไอ้เตี่ยเหมือนมีคนกินไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เออ มันเล็กเกิน
แต่หนูจะหนูเห็นแล้วมันแห้งอ่ะ
อย่าไปฟังพ่อ
อุ้ย
นู่นทางนู้นต้นใหญ่กว่าแม่โตน น่ะ ทางนู้นน่ะ ทางข้างหน้า
จริง
เออ เราก็โง่เนาะ
แต่หนูไม่ได้ดูด้วยนะไง ย่าเตี้ยมันไม่ใช่สตรอเบอรี่แหละ
มังคุดเหรอ นี่ ลูกใหญ่อยู่นี่
เตี้ยเห็นลูกสวยๆปะเนี่ย
นี่ไง ย่าเห็น นี่ ใหญ่สุดแค่นี้
ย่าเตี้ยมันมีใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวหนูพาไปดู
นู่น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 ต้น นู่น
เด็ก เด็กกินได้ปะเนี่ย
เฮ้ย
กินได้ปะ
ไม่ได้ เขาไม่ได้ให้กินนี่หว่า เขาให้ถ่ายเฉยๆเปล่า
นี่ นี่ยี่เตี้ยม
ลูกสักกระต้อยหนึ่งนะ
มันมีใหญ่กว่าพวกนี้
แดงและ อืม เนี่ยตอนมายืนข้างดอกไม้แดงเนี่ย
แป๊บนึง
นี่ดิไปยืนตรงนี้ ตรงนี้ก็น้อยสิ อ่ะพอพอพอ โอเค นี่ เสื้อเรามันตัดกับดอกแดง
พี่เต้มึงจับดิ
นุ่มใช่ไหม รู้ไหมว่าเขาเรียกอะไร
ไม่รู้
หงอนไก่
เหมือนไก่เหรอทำไมจะไก่เหรอ
มันเหมือนหงอนไก่ไหมล่ะ
พี่เจมอยากไปดูหนังน้องคือ
เป็นกำมะหยี่เลยอะ